สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดราคารูปแตงโมถ้าบังแจ็คขายมีมูลค่ากว่า100 ล้านจากกรณีที่บังแจ็คออกมาเปิดเผยข้อมูลในโทรศัพท์ของแตงโมรวมไปถึงภาพลับส่วนตัวที่ไม่เหมาะสมซึ่งภายหลังพบว่าในโทรศัพท์ของแตงโมมีรูปมากถึง 1,200,000 รูปถ้าคำนวณราคารูปของแตงโมหากมีผู้ไม่หวังดีนำไปหาเงินจะได้เงินมหาศาลสูงถึง100 ล้านเลยทีเดียวโดยเพจดังก็ได้เขียนข้อความระบุถึงราคารูปของแตงโมว่ารูปแตงโมล้านกว่าใบขายไป 300,000 ตกใบละ25 สตางค์เอารูปไปขายในเว็บซื้อขายรูปตั้งราคาแค่1 เหรียญก็ขายได้รูปที่สวยคัดเฉพาะก็ขายอีกราคาหนึ่งได้รูปที่สวยมากๆยังไม่เคยเปิดเผยสามารถนำไปเสนอขายนิตยสารกอสซิบได้อีกภาพที่ไม่ควรเปิดเผยอาทิร่วมทานข้าวกับนักการเมืองคนดังทริปไปเที่ยวลับๆหลุดหมดก็เอาไว้แบล็กเมลคนในภาพได้อีกไม่รู้เท่าไรท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ 300,000 ซื้อภาพดาราดังที่เจ้าตัวถ่ายเองได้ล้านกว่าใบถ้าอยู่ในมือคนใช้เป็นสามารถหาเงินได้อาจถึง100 ล้านแต่ต้องใช้ระยะเวลาประมาณ 3-5 ปีเฮ้อฉันรักแม่ฉันขึ้นมาเลยขอบคุณแม่หนูที่แม้จะดุแต่รักลูกแท้จริงและหลังจากที่เพจดังได้โพสต์ข้อความดังกล่าวก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายอาทิ1 ล้านรูปรูปละ4 บาทก็4 ล้านแล้วค่ะอย่างไรก็ตามหวังว่าจะไม่มีการเอารูปของแตงโมมาทำไม่ดีนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ